พามาเบิ่งนะคะ นี่คือสวนผักหวานเฮานะคะ ขับรถมาจากหนองสูงนะคะ ไปเส้นทางนิคมก็จะเห็นสวนผักหวานเฮานะคะ ตอนนี้กำลังจะเอาหญ้าไปให้งัวนะคะ อยู่สวนนะคะ สวนอยู่นาไหม อยู่นานะคะ อยู่นา ไปกันเลยค่ะ นาเฮาสิอยู่บ้านกกแดงนะคะ อู้ เบิ่งแหน่ ฝนก็เป็นตามาแล้วเด้อพี่น้อง บาดนี้ลมมาแล้ว ของแท้แล้วมา ให้เอาหญ้าลงก่อนเด้อ จั่งตก หลังจากบ่ได้ตกมาดนแล้วเด้อจ้า ฝนนี่นะ บ่ได้ตกหน่อยหนึ่งเนาะ
เขาก็ตกมา เออ 2-3 มื้อนี่
บ่ค่อยตกจ้าฝน กบเขียดอีหยังนี่บ่มีเด้ บ่ได้มีคือจั่งอยู่อุบลเด้ ไปอยู่อุบลน่ะกบเขียดหลายแฮง อยู่นี่บ่ค่อยมีค่ะ
เบิดละ คนจับไปกินเบิดเลย ทางพุ้นเขาบ่กินลูกฮวกบ่ เขาหาอยู่บ่ทางพุ้น
จักแหล้ว ก็สิกินเบิดตั๊วเนาะ
ทางพี้เขาหาเนี่ยมันเลยบ่ใหญ่ บ่เหลือให้มันใหญ่
นะคะ เราก็สิเข้าไปนาเฮานะคะ ทางไปนาก็ดีเด้อค่ะ มืดครึ้มมาแล้ว <coughs> สิตกแฮงอยู่ดอกพี่น้อง อิช โอ้โห
ข้าวโพด
เป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดนี่ก็กำลังสิได้ขายแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นสวนยางเฮาค่ะ นี่จะเป็นสวนยาง รอบๆ สวนยางนะคะ พ่อหนึ่งปลูกต้นยางนาต้นสักไว้นำนะคะ เพื่ออนาคตลูกเพิ่น ไว้ถ้าขาย ไว้ถ้าปลูกบ้าน ใหญ่แล้วเด้อจ้ะ ตาออนซอนอยู่เด้ ปลูกถิ่มๆ ไว้ก็ใหญ่อยู่เด้เนาะ บ่ได้ดูแลเด้ โอ้ ฟ้าฮ้องแล้วพี่น้อง มาฮอดสวนแล้วค่ะ ก็สิได้ส่ำนี้แหละ ว่าสิถ่ายตอนเอาหญ้าลงให้งัวเบิ่งก็คือสิบ่ได้ถ่ายดอก ย้านฟ้า มันจะเป็นนาเฮานะคะ ปู่กับย่าก็สินอนนาอยู่นี่ นี่นะคะ สวนเฮา หมาก็จักไปไส แต่เก่ามันมาเด้ ไส
ประตู ปิดประตู
บ่ ไม่ หมาอยู่ไสวะ
ไปนำพ่อมา
โอ้ย ลงไปข้างล่าง งัวเฮาก็ยังบ่เอาขึ้นมาอยู่นะคะ นี่ เป็นขี้งัวนะคะ เต็มเลยกับอันอาหาร
เฟือง เฟือง
เฟือง เฟืองค่ะ เอาไว้ให้มันกินเวลาบ่มีหญ้า
อาหารแห้ง
อาหารแห้งนะคะ ขี้งัวนี่หลายเลยเด้อค่ะ เอาไว้จะใส่นา เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวอิหยังนี่ก็ดีเนาะ เลี้ยงงัวก็ได้ขี้มันมาไว้ใส่ พุ้นน่ะ เต็มหนึ่งค่ะ
หนาเห็นเลยนะ
พ่อ บักซูซี่ไปไสพ่อ แปลกเลยบ่เห็นมันมื้อนี่
อยู่หั่นอยู่ เห็นรถมาเลยนะ
โอ้ แต่เก่ามันมาฮับโลดเด้ มันไปไส แปลกเลย ไปหาผู้สาวแน่ๆ เลย ฟ้าฮ้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แค่นี้เด้อจ้า